สวัสดีครับ บี เค ExsoTV นะครับสำหรับวันนี้นะก็จะเป็น part ในส่วนของการจับ Dinosaur ตัวใหม่นั่นเองนะครับมีชื่อว่า Pachycephalosaurus หรือ Pachy นั่นเองนะครับก็ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับถ้าออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หลังจากที่ยิงมาสลบไปแล้วนะฮะเราสามารถใช้เบอร์รี่สีม่วงหรือไม่ก็ kibble ไข่ดีโลนะฮะสามารถจับได้นะครับ ในส่วนของ saddle นะครับอานนั่งนะครับเราสามารถ craft ได้ที่ตัวได้เลยนะใช้หนัง หนึ่งร้อยสิบ ไฟเบอร์ หกสิบห้า แล้วก็ wood ยี่สิบ นะครับ แต่ก็น่าเสียดายนะครับตัวนี้ไม่สามารถขวิดหินได้ไม่สามารถขวิดเบอร์รี่ได้ขวิดไม้ได้นิดหน่อยนะครับแต่หลักๆคุณสมบัติของมันนะฮะที่ผมได้ลองใช้ก็คือมันสามารถเอาหัวไปพุ่งชน Dinosaur นะครับทำให้ Dinosaur ตัวอื่นนั้นสลบไปนะฮะแต่ว่ากว่ามันจะสลบได้ก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็อีกคุณสมบัติหนึ่งนะสามารถใช้หัวเนี่ยไปพุ่งชนใส่กำแพงแทสได้ครับแต่กำแพงที่เป็นหินหรือเป็นไม้ไม่มีผลนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าให้ข้อมูลผิดพลาดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ